นะครับซึ่ง เรา
นี่ดีครับ วันนี้มาก็จบ ร้อน
ประธานในพิธีเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อนรับท่านพร้อมๆกันนะครับ
ที่ดึงออกมา ครับ ดีครับ ครับ เลยไหม
ก็เรียนผู้กำกับ
รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาครับ
ท่าน
กลับไม่อยู่นะ
นายกเมืองแล้วก็สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา นะครับซึ่งอำเภอบางละมุง เมืองพัทยาแล้วก็ตำรวจภูธรภาค 2นายอำเภอก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของเมืองพัทยานะครับเขตปกครองพิเศษนะครับการบริหารพิเศษนะครับอย่างเมืองพัทยาปกติเราต้องเข้าห้องประชุมนะครับมีระเบียบมี กฎ มีกรอบนะครับแต่วันนี้ครับเราสบายๆณชายหาดพัทยา
นายกเมืองนะครับท่านนายอำเภอแล้วก็ ผู้ ส่วนราชการทุกท่านนะครับที่รวมถึงกตลนะครับที่มาร่วมสภากาแฟนะครับ
เมืองพัทยานะครับ ท่านนายอำเภอนะครับบางละมุง ท่านรองผู้การตำรวจภูธรภาค 2ท่านผู้การตำรวจภูธรภาค 2ท่านประธานกกตรนะครับพลเอกดำรงศักดิ์กิติพัฒน์เนี่ยนะครับท่านจะทำอะไรให้กับ บ้านเมืองเราบ้างนะครับซึ่งผมจะมาถ่ายทอดนะครับแล้วท่านมีอะไรนะครับที่นะครับจะมาแลกเปลี่ยนนะครับพนัสก็เป็นบ้านเกิดของผม เปลี่ยนบ้านนะครับ เป็นภูมิเนาผมนะที่ผมอยู่นะครับแต่ว่าตำนานของผมผมเกิดที่นี่จริงๆนะครับผมอยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยวมาคุยให้ฟังเป็นที่ที่ผมรับราชการนานที่สุดครับ4 ปี
บางท่านบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมสภากาแฟเราจะแบบเรียบง่ายนะครับมาในนามของประธานนะครับ ท่านต่อไปนะครับท่านพลตำรวจตรีอิทธินะครับท่านที่3ครับท่านพลตำรวจตรีณัฐวุฒิสุวรรณละอองนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ครับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีครับนี่ฮะชลบุรี1นะครับเป็นผู้การ ครับท่านต่อไปครับท่านพันตำรวจเอกชาตรีสุขศรี
แล้วก็มีท่านผู้การนะครับพร้อมด้วยท่านนายกและท่านนายอำเภอนะครับก็มานะครับประชุมนะครับ สภากาแฟสัญจรของตำรวจภูธรภาค 2นะครับก็มีหลายภาคส่วนนะครับที่มานั่งทานกาแฟและประชุมกันวันนี้นะครับก็ได้นะครับของผมในส่วนของผมนะครับก็ได้บอกถึงอยากได้อะไรนะครับตำรวจอยากได้จากภาคประชาชนแล้วก็ภาค ส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเมืองพัทยาหรือบางละมุงเป็นต้นนะครับก็ได้รับความร่วมมือทำไปแก้ไขนะครับให้เกิดความสงบนะครับในเมืองพัทยาต่อไปครับ
ในส่วนของโครงการชุมชนยั่งยืนเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด ตอนนี้มีความคืบหน้า
ครับตอนนี้นะครับถึงตอนนี้ก็เป็นโครงการนะครับเข้ามาขั้นที่2แล้วนะครับ เข้าขั้นบำบัดนะครับ ก็หลายชุมชนนะครับ ไม่ว่า ถึงเมื่อวานนะครับก็ไปที่สีชัง ก็หลายชุมชน นะครับ ดำเนินการต่อไปก็ได้รับความร่วมมือจากทางนายก